สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่านะคะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะ แม่หมูกะมาบ้านเจลอตเตอรี่คือเก่านะคะมื้อนี้นะคะ เจว่าจากนครพนมได้มาแล้วนะคะคุณผู้ชมมาฟังน้ำกัน เจเพิ่นได้มาตัวใดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะคะศูนย์สี่เข้าตรงๆนะคะมื้อนี้มาเบิ่งเมนูน้ำกันก่อนเนาะคะก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขนะคะ สวัสดีค่ะเจ
โอ้ยแม่หมูกระเดยสวัสดีค่ะ
โอ้มันคือติดกิบสวยแท้มื้อนี้เจ
โอ้ย อันมาแต่นั่นก็เลยนั่น
อืม
ตำข้าวเบียร์
มื้อนี้คือเข้าบ้านตะเว้นแท้
โอ้ฝนตกแม่แม่หมู
โอ้ฝนตก
เออ ฝนตก ฝนตกแห้งพร้อม ตกงาม ตกคลองฟ้ากับบ่ห้อง
ค่ะ
ก็เลยเอออดอันอันแกงแกงอัน
วันนี้เมนูอะไร
แกงผักแกงผักค่ะ
แกงผัก
ช่วงนี้งดหมูหน่อย
งดหมูแต่กินเนื้อบ่
แต่กินเนื้อค่ะ
อืม
นี่แม่แม่หมูแกงคล้ายๆแกงเปอะแม่แม่หมู แต่ว่าบ้านเฮาแกงเห็ดใส่น้ำยานางซื่อ
โอ้ แกงเห็ดรวมบ่
แกงเห็ดรวมแล้วก็ใส่น้ำยานางใส่บักนั่นเจ๊เคี่ยวก่อนเขาเบียร์เจ๊กันนั่นเลยเด้
ใส่ฟักทอง อืม
อุ่นข้าวเหนียวไปพร้อมกัน เบิ่งดูท่านไปซื้อหวด หวดแบบอันนั้นเฮานี่อันนี้เขาเอิ้นหวดซีกเนาะแม่หมู
แม่นค่ะ
มันสิมีอีกระดับหนึ่งอยู่
ค่ะ ซื้อมาไว้หลายๆอันไหมเจ๊
เอาดวงซื้อมาให้หาอันเจ้าเคยเห็นบ่เบิ่งเดี๋ยวให้
เออ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดูอันสิว่าเจ้
เจ๊เอาอัน
โน่นนี่นั่น
เอาแตะหวดซิกมาโดยเฉพาะเลย
ละสิว่าไปฟังดองซื้อมาฝากแต่เมืองเลยแม่หมู มาเอาไปในเด้อ
อืม
เอฟ ซี เอ้ย
ปาด
ดองใจดี ดองเจ้ลูกสาวมาคนนึงเพิ่นก็ซื้อมาเพิ่นเพิ่นเห็นในคลิปเจ้เฮ็ดนั่นแหม่แม่หมูเพิ่นละเลียตูน
เออ จ้ะ
<laughs> ดองดีดีมึงเนี่ย
ค่ะ เอาบัดนี้เพิ่นซื้อหม้อหนึ่งมาให้นำบ่บัดนี้
มหนึ่งเพิ่นบ่ได้ซื้อแล้วเพิ่นบ่รู้ว่ามันระดับอ้า
<laughs> เฮ็ดมื้อนี้ได้ลาบเนาะค่ะ
อุ้ยนั่นเด้นั่นเด้แม่หมูสับไว้
มีลาบ กับแกง แกงเห็ดรวม
อ่า
มากินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นจังใดเจได้มาหรือยัง
หื
จากนครพนม
แม่หมู
ค่ะ
ได้ก่อนฝนสิตก ประมาณบ่ายสี่ห้าโมงล่ะห้าโมงแลงมันก็เพราะมันก็เป็นอยู่เขาเจ้ามาแต่ไฮ่แต่นา
อืม ค่ะ เอาท่านผู้ชม ให้เจเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ด
จังถ้าฟังนำกันว่างวดนี้เพิ่นจะให้มาตัวใด
มื้อนี้มื้อนี้หัวแต่เห็นเมนูตัวนี้ดิ
ค่ะ ลาบนี่บ่
ลาบแต่ว่ากะเจ๊กะสิคั่วสุกหั่นล่ะ
อืมกินสุกนะคะ
กินสุก
จังเบิ่งนำกันว่างวดนี้เพิ่นจะเด่นมาให้ตัวใด แต่ว่าเพิ่นก็ให้ต่องวดมาแล้วนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้เพิ่นจะให้มาอีกสองตัวแม่นบ่เจ้
ค่ะ
ค่ะถ้าฟังนำกันว่าเพิ่นจะเด่นให้ตัวใด
เดี๋ยวเจ๊เคี่ยวอันนี้ก่อน
เอาคุณผู้ชมรอเจจะข้าวก่อนเนาะค่ะเอาคุณผู้ชมมาถามตาวินก่อนตาวินคะ
ครับ
เอฟ ซี ถามกันมาเยอะนะว่า เลขปู่เสรีจะมา
พรุ่งนี้
วันไหน
พรุ่งนี้ครับ วันที่แปด
คนที่เขา วันที่
วันที่ยี่สิบแปด
ยี่แปดเขาบอกแล้วใช่ไหมคนที่เขาจะไปเอานะ
ครับ ครับ ครับ
โอ้คุณผู้ชมของปู่เสรีนะคะตาวินว่ารอวันที่ยี่สิบแปดนะคะคนที่เพิ่นไปเอาเพิ่นจะไปเอาวันที่ยี่สิบแปดนะคะ
ครับ ครับ ครับ
จังถ้าฟังน้ำกันเนาะค่ะตาวิน
อ่าครับ
ค่ะขอบคุณ
วัยรุ่นไปด้วยกัน
ค่ะขอบคุณค่ะตาวินั
คร บครับ
จังถารอนะคะคุณผู้ชม
เจ
ว่าเป็นเงิน
<laughs> จบยังไงเจ
เจ๊ว่าเป็นเงินติดถุงมันแม่นกระดาษจดอันโอ๊ยจดอันอีหยังก่อนนครพนมไว้เบ้าเทาฝนทั้งฝนตกรู้ว่าเป็นโจกลงเอาเงิน
อ๋อ ฝน ฝนตกแห้งบ่
โอ้ยแห้งจนเจ๊บ่ได้ไปใส่
เพราะว่าบ่าวเฒ่ามาตอนตอนค่ำๆคือฝนตกแล้วเพราะว่า
ค่ะ
นะครับบ่าวเฒ่าเดินทางพี่น้องนะผู้ใดมาการเดินทางของบ่าวเฒ่าก็ไปเบิ่งที่ช่องบ่าวเฒ่านำโชคพี่น้องนะครับอันนั้นเดินทางทั้งวัน
ค่ะ
อ่าช่องนี้จะเจอกันยังมื้อแรง
ว่าเป็นเงินใบพันโอ้ยมันแม่นอันจดหมายที่เจ๊จดไว้ลืม
เอา นะครับท่านผู้ชมนี่งวดที่ผ่านมาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นจะว่าแม่นบ่จากนครพนมนะครับเพิ่นเน้นที่หลักเก้าร่องศูนย์พี่น้องนะครับเลขเด่นเพิ่นสามตัวเก้าห้าศูนย์นะครับมาห้ามาหลักร้อยศูนย์มาหลักสิบพี่น้องห้าศูนย์สี่เข่าตัวร่องเข่าศูนย์สี่เพิ่นเน้นตัวรักหลักเก้านะครับงวดก้อนนี่งวดก้อนนี่มันออกตัวใดก่อนงวดก้อนเนี่ย
ว่าใดเบ้าเท่า
งวดก้อนออกศูนย์สี่กับเอสามหนึ่งเนี่ยงวดที่แล้วกับเขาบ่
แล้ว ห้าเก้าสามมันแม่นบ่
ห้าเก้าสามบ่
โอ้
ค่ะ
เขาลักเก้าบ่
เขาตาเก้าซื่อๆ
มาเก้า
อ่า
บ่เขาเป็นนั่นจับตู
แต่ว่างวดที่แล้วนี่ศูนย์สี่ตรงๆท่านผู้ชมนะครับเอาเมนูมาเบิ่งป๊าดเมนูเอานี่คือท่านในตักเจ
ตักเลยบ่
อันนี้มื้อนี้เมนูพิเศษที่พี่น้องลาบ
อันนี้อันอันนี้ผู้เพื่อนอยากกินดิบ
ลาบเนื้อ
เจ๊เฮ็ดไว้ซื้อ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าก็กินอยู่พี่น้องแต่ว่ากินบ่หลาย
ถ้าบ่มีผู้กินก็เอาไปคั่ว เดี๋ยวเจ๊เสียน
นะครับแต่ว่านี่เห็นบ่เจเพิ่นเล่นเน้นเน้นเน้นครัว
อันนี้คั่ว เน้นคั่ว
อ่า
โอ้หอมห่วยๆเลยเนาะเจ๊
ฮ้อนๆเด้หอมหอมข้าวคั่วแม่เบาเฒ่าเดี๋ยวเด้อขอโทษหลายๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ อ่า อืมผักเข้าก็มีตามเลยพี่น้องผักบ้านๆมักแตงนะครับมะเขือ
อุ้ยลืมเอาพริกหลอมาให้เบ้าเฒ่า
มะเขือ แล้วก็มะเขือพวงมะแข้งพี่น้องผักกระตามนี่
อันนี้ลาบ
อันนี้ลาบซุป
อันนี้ก็แกงนี่เด้เบ้าเฒ่า
อ่า อ่าเบิ่งแกง
ลืมตัว เดี๋ยวเอานี้นะปิด
อืมอันนี้แกงเนาะพี่น้องเนาะแกงเห็ด
แกงเห็ดรวมผักหวาน
แกงเห็ดรวมผักหวาน
โอ้ยอายออกห่วยๆเลย
ป้าพี่น้อง
เห็นควรบ่
อ่ะเมนูมื้อนี้
ตั้งใจนะเพราะว่ามีอารมณ์เฮ็ด
นะครับ <laughs> เอาจังมาฟัง
เขาตะเวน
อ่า เอฟ ซี เพิ่นมาอ่ารออ่า
ปิดก่อนเนาะ
พี่น้อง นะครับ ผู้เพิ่นอยากเบิ่งถาเบิ่งเมนูแรงก็มีแต่ว่าผู้บ่มักก็มี <laughs> ก็บ่เป็นหยังอ่านะครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่ กะม่วนๆกันกันค้ำๆกันไปเว้านัวหัวม่วนกันยามมื้อแลง
กะทายพ่อให้ได้เวลาไปนำเนาะเจเนาะ
สิเว้าสู่ฟัง
จังได
ที่ว่าจกเจ้ว่ามันเงินใบพันมันแม่นจกสลากกันนี่ไว้เจ้ดีใจเบิดเอาก็เขียนไว้แล้วเนาะมันสิลืมแมวเฒ่า
เขียนไว้บ่ เจแล้วลืมเจแล้วลืมไว้เลยพี่น้อง
มึงได้ตองถืออีเบี้ยวไปเบี้ยวมาอยู่
เอาเพิ่นให้มาตองวดเพิ่นให้มาแล้วเนาะเจเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้ตองวดมาตัวใดย้ำ
แม่น
ย้ำ เอฟ ซี เพิ่นนะที่เพิ่นให้มาที่แรกนะ
อันที่แรกเพิ่นให้มาศูนย์ค่ะ
เพิ่นเน้นศูนย์มากงวดเนี่ย
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้า
เออ ชุดที่เพิ่นให้มา
ค่ะเน้นที่ศูนย์
และที่เพิ่น และที่เพิ่นแอบบอกเจว่าตัวที่มันมักที่สุดคือศูนย์หยัง
เน้นที่ ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเออบ่าวเฒ่าก็เลยจองลอตเตอรี่หมดเลยพี่น้อง เอาสองตัว
เอาส่วนตัวเด้
เอออันนี้เพิ่นบอกเพิ่นคุยกับเจส่วนตัวบ่
ส่วนตัวอันที่เก้ว่าอันแอบกระซิบเนี่ยแต่ว่าเพิ่นมักเบิดน่ะในสามตัวน่ะนะศูนย์น่ะนะในศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้าเพิ่นมักเบิดแต่เพิ่นกระดิบกันศูนย์ห้าเด้อเจ้ว่าซั่นก็เลยเว้าอัน
เพิ่นว่าศูนย์หารบ่ อ่า อืม อ่า
นั่นล่ะสู่ฟังนั่นล่ะ
นั่นแหละที่จริงนี่ที่จริงเจเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้บ่ให้บอกว่าตัวเน้นตัวใด
แม่นให้เน้นเบิดนั่นล่ะ
เออเพราะว่าเพิ่นยาว่ายานมัน
แม่น
ยานมันดังยานมันหาบ่ได้นะครับแต่ว่าเจก็บอกคือเก่า
แม่น บอกแล้วอดบ่ได้เนาะคนมักเว้าอยู่แล้ว
ศูนย์ห้าพี่น้องหลักศูนย์เอาอีกสองตัวตัวเด่นเพิ่นให้ตัวใดมา
ค่ะ บ้าเฒ่าเสียบ่ไปไปมาๆในสี่ตัวที่เพิ่นเว้าไว้
เออ
เก้ากับห้า
เก้ากับห้า
เอา
อ้อ
เอางวดที่
อ
สี่
แล้วก็
ืม
ตัว
เอางวดที่แล้วก็ให้เก้าหาศูนย์มางวดนี้ก็ศูนย์เก้าห้า
แม่น
โอ
กลับ้ไปกลับมาอยู่น่ะบ่าวเฒ่า
เก้าเพิ่นจับคู่ได้ให้เจ
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
แม่น
อืม
หลักศูนย์นี่ไอ้หลักหลักใดหลักห้า
ลักห้า ห้าหนึ่งห้าหกห้าแปด
ห้าหนึ่งเสเจที่เขียนไว้
มึงเนี่ยเจ๊ก็ลืม
<laughs> เออเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับให้เจเพิ่นบอกอีกรอบนึง
ค่ะ
อันนี้ครับเพิ่นเน้นมาให้ตองวดคือหลักศูนย์พี่น้อง ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้าแต่ว่าเพิ่นให้เน้นทั้งสามคูแต่ว่าเพิ่นบอกกับเจนะครับเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวที่เน้นคักๆบอกเจไว้คือศูนย์ห้าห้าศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าเจเพิ่นก็อดบ่ได้เพิ่นก็บอกเบาเท่าคือเก่าบอก
อดบ่ได้ดอกเฮามัน
บอก เอฟ ซี เก่าเพิ่นให้ศูนย์และให้เก้ามา
ค่ะ
แล้วก็ให้ห้ามา
จ้า
เอ้ากระตรงกับงวดที่แล้วตัวนี้เก้า
จ้ะ
เก้าห้าเก้ายังเจ
เก้าหกเก้าเจ็ดค่ะ
เก้าหก เก้าเจ็ด ห้าดิเจ
ห้าหนึ่งห้าหกห้าแปดค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าแปด
ห้าหก ห้าแปดตัวร่องเพิ่นเน้นเน้นตัวใด
ตัวรองห้าค่ะ
เด่นศูนย์รองห้า
ค่ะ
ท่านผู้ชม นี่ตัวเด่น เด่นศูนย์ตัวรองคือห้าลักหาให้ร่องไว้ด้วยพี่น้องเด้อ
ลองไว้
นะครับ บนล่าง อ่า ผู้ใดว่าหลายคู่พี่น้องเก่าแตะตัวเน้นเพิ่นเนี่ยศูนย์
ค่ะแม่น
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้าแล้วก็
แม่น
ห้าหนึ่งห้าหกห้าแปดงวดนี้เพิ่นให้เก้าเป็นตัวกันตัวร่อง
เป็นตัวรองสุดๆ
เป็นตัวกัน
ตัวกันสุดๆ
อ่า เอา
<laughs> มีสามตัว
เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งงวดที่แล้วกับงวดนี้ตรง แต่ว่าจับคู่ก็จะอาจจะบ่ตรงกันเล็กน้อยอาจจะหลักศูนย์ก็คือมีศูนย์สามกับศูนย์หาอยู่คือเก่า
อาจจะเพี้ยนนิดนึง ค่ะ
หลักหามีหาหนึ่งกับหาแปดนะครับอ่ามีหาหกเข้ามานะครับงวดที่แล้วหาเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
หลักเก้าเก้าหากับเก้าเจ็ดท่านผู้ชมอ่าเอาหนึ่งงวดที่ผ่านมางวดนี้แคปหน้าจอท่านผู้ชมได้มาแล้ว ได้มาด่วนๆนะครับ เอฟซีก็รอ
ด่วน ฝนตก
<laughs> ฝนตกแห้งนะครับ
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมเพิ่นเน้นหลักศูนย์คือเก่าได้อพี่น้องเด้อศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้าถ้าบ่ชอบตัวที่เพิ่นจับให้
ค่ะ
หาตัวเด่นมาใส่นะครับ
แม่น ถ้าบ่มักที่เพิ่นจับน่ะ
แต่ว่าเพิ่นย้ำเลย ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
แม่นค่ะ
หลักศูนย์ตัวร่องคือหลักหา
จ้า
หลักห้าห้าหนึ่งห้าหกห้าแปดนะครับเพิ่นเน้นสองหลักนี่เน้นเน้นคักๆคือหลักศูนย์ตัวร่องคือหลักหาหลักเก้าเป็นตัวกันเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดผู้ใดมักสามตัวศูนย์เก้าห้าจับใส่เลย
ค่ะ
จะมาบ่สามตัวมาทีละสองตัวนะเจเนาะ
อาเทียละสองตัว
อืม
บ่าวเฒ่าแจ็คพอตท่านละแตก
เออ
แต่ก็บ่แน่นอกสู้ๆไป
เป็นคือหน้าตาสีบ่แอจำใสมือนี่เป็นจังได
เอาฝนตกห้ามเจ้แม่เปียกเบิดนี่แม่หัวตะเขามานี่แค่อยู่กิบ้บ่โลน
อ่า โอ อ่า
<laughs> โอ้
<laughs> เอามากินข้าวแรกน้ำกันพี่น้อง
มาค่ะมา
กินข้าวกับลาบมาเนี่ยนี่ครับผม
โอ้ยอ่อนซ่อน
มีลาบ ลาบดิบนี่พี่น้องบ้าวเถาก็กินอยู่ได้แต่ว่ากินบ่หลายพี่น้อง
กินบ่หลาย
นะครับ
เน้นขัว
กากินเน้นขวาแล้วก็
แม่น
แกง
แกงผัดรวม
แกงเห็ด แกงผักร่วมใส่เห็ดนะครับเป็นเห็ดร่วมมีผักในผักหวานน้ำ
แม่หมูเห็นหรอบ่ผุ่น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 หรอ
นี่ครับกับผักกระบานเฮา
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม
เอานะครับขอบคุณเจลอตเตอรี่แล้วก็
ใส่ไว้เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณจากนครพนมให้โชคให้หมานน้ำเพิ่นอีกเนาะ
สุกๆมันๆเด้อค่ะ
นะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้ตลอด
ค่ะ
เลขเพิ่นก็วนเวียนอยู่สี่ตัวนี้
แม่นซี่โตอีหลีบ่าวเฒ่า
มีเก้ามีหามีศูนย์มีเจ็ดพี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นปีนี้
อืม แม่น
เลขเพิ่นจะมีแค่สี่ตัวนี้
ค่ะ
กระบางงวดเพิ่นว่าอาจจะเป็นตัวอื่น
แม่น
เอาอย่างไรก็ขอบคุณเพิ่นเนาะ
ค่ะขอบคุณหลาย
ครับให้โชคให้หมานพี่น้อง
ๆจ้ะ
สวัสดีครับ
มันๆสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเจค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ